สวดสรรเสริมพระพุทธคุณทุกวันอิติพิโสหนึ่งจบประจำวันที่27กรกฎาคม2565นะโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธะ อิติปิโสภะควาอระหังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณาสัมบนโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสาลาธิสัตธาเทวมนุสานังพุทโธภะวาติอิติปิโสภะควาอระหังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณาสัมบนโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสาลาธิสัตธาเทวมนุสานังพุทโธภะวาติ อิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมปันโนสุขตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสัธมมาเาราิสัทเทวามนุสานางพูทโธภควาติอิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมปันโนสุขตโลกาวิทูนนุตตโรปุริสัธมมาซาราิสัทเทวมนุสานางผู้โธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทโธวิชาจรณาสัมปโนสุกตโตโลกาวิถุนันโนตโลปุริสาธรรมสาลติสัทธาเทวามนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทโธวิชาจรณาสัมปโนสุกตโตโลกาวิถุนันโนตโลปุริสาธรรมสาลติสัทธาเทวามนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทโธวิชาจรณาสัมปโนสุกตโตโลกาวิถุนันโนตโลปุริสาธรรมสาลติสัทธาเทวามนุสานังพุทโธภควาติ

ยทิภิโสภะภาคะวาอังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมมโนสุกโตโลกวิทูอโนตโรปุริสสธัมมสาระถิสถาเทวะมะนสานังพุทโธภควาติยทิภิโสภควาอังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมมโนสุกโตโลกวิทูอโนตโรปุริสสธัมมสาระถิสถาเทวะมะนสานังพุทโธภควาติยทิวิโสภควาอังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมมโนสุกโตโลกวิทูอโนตโรปุริสสธัมมสาระถิสถาเทวะมะนสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณญาสัมมโนสุขตโลกาวิทุนนโนตโลปริสัทธมาสาลาธิสัตถทเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณญาสัมมโนสุขตโลกาวิทุนนโนตโลปริสัทธมาสาลาธิสัตถทเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณญาสัมมโนสุขตโลกาวิทุนนโนตโลปริสัทธมาสาลาธิสัตถทเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณาสัมันโนสุกโตโลกาวิถุนนโนตโลบริสาธรรมสาลธิสถาเทวามโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณาสัมันโนสุกโตโลกาวิถุนนโนตโลบริสาธรรมสาลธิสถาเทวามโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณาสัมันโนสุกโตโลกาวิถุนนโนตโลบริสาธรรมสาลธิสถาเทวามโนสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรณาสัมโนสุกตโตโลกาวิทุนันโนตโลปุริสะธรรมสาลติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรณาสัมโนสุกตโตโลกาวิทุนันโนตโลปุริสะธรรมสาลติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรณาสัมโนสุกตโตโลกาวิทุนันโนตโลปุริสะธรรมสาลติสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรนาสัมโนสุขโตโลกาวิทูนโนโตโลปุลิสะธรรมสาลธิสตาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรนาสัมโนสุขโตโลกาวิทูนโนโตโลปุลิสะธรรมสาลธิสตาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรนาสัมโนสุขโตโลกาวิทูนโนโตโลปุลิสะธรรมสาลธิสตาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโวิชาจารณาสัมโนสุกโตโลกวิทูนนโนตโลปริสัตมมซาลาธิสัตเทวมโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโวิชาจารณาสัมโนสุกโตโลกวิทูนนโนตโลปริสัตมมซาลาธิสัตเทวมโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโวิชาจารณาสัมโนสุกโตโลกวิทูนนโนตโลปริสัตมมซาลาธิสัตเทวมโนสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมโนสุขตโลกาวิถุนันโนตโลปุริสัทธมาสาลาติสัตาเทวมโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมโนสุขตโลกาวิถุนันโนตโลปุริสัทธมาสาลาติสัตาเทวมโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมโนสุขตโลกาวิถุนันโนตโลปุริสัทธมาสาลาติสัตาเทวมโนสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรณาสัมโนสกตโตโลกวิทุนนโนโตโลุริสัตธรรมสาละทิสตาทิวามโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรณาสัมโนสกตโตโลกวิทุนนโนโตโลุริสัตธรรมสาละทิสตาทิวามโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาเจรณาสัมโนสกตโตโลกวิทุนนโนโตโลุริสัตธรรมสาละทิสตาทิวามโนสานังพุทโธภคควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมมโนสุกโตโลกาวิทูนนโนโตบริสะธรรมสาลติสัธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมมโนสุกโตโลกาวิทูนนโนโตบริสะธรรมสาลติสัธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมมโนสุกโตโลกาวิทูนนโนโตบริสะธรรมสาลติสัธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมมโนสุกโตโลกาวิทูนนโนโตบริสะธรรมสาลติสัธาเทวมนนุุสสาังพทโธภวาติ อิทิพิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณาสัมโนสุกโตโลกาวิทูนันโตตโลปุลิตาธรรมสาลาธิสตาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิทิพิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณาสัมโนสุกโตโลกาวิทูนันโตตโลปุลิตาธรรมสาลาธิสตาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสมณโนสุขตโลกาวิทูนนโนตโลปุลีสัตมัสซาลติสัตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสมณโนสุขตโลกาวิทูนนโนตโลปุลีสัตมัสซาลติสัตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสมณโนสุขตโลกาวิทูนนโนตโลปุลีสัตมัสซาลติสัตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิทิปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมมโนสุโตโลกาวิทูนนโนตโลปิสัตมัสลาธิสัตาเทวมนุสานังพุทโภภควาติอิทิปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมมโนสุโตโลกาวิทูนนโนตโลปิสัตมัสลาธิสัตาเทวมนุสานังพุทโภภควาติอิทิปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมมโนสุโตโลกาวิทูนนโนตโลปิสัตมัสลาธิสัตาเทวมนุสานังพุทโภภควาติ อิทิปิโสพควาลังสมมาสมุทโววิชาจจรณาสมโนสุโลกวิทนนโนตโลกริสธรรมะสาติสตาเทวมนนวสมุทโนุตโลกาวิทุนนโนตลิสธรรมะสาติสตาเทวมนนสานังพุทโภควาติ อิติปิโสภักวาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจจรณาสมนโนสุกโตโลกาวิทูนนโนตโลบริสัทธามะสาลธิสัตถเทวามนุสสานังพุทโธภคควาติอิติปิโสภักวาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจจรณาสมนโนสุกโตโลกาวิทูนนโนตโลบริสัทธามะสาลธิสัตถเทวามนุสสานังพุทโธภคควาติอิติปิโสภักวาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจจรณาสมนโนสุกโตโลกาวิทูนนโนตโลบริสัทธามะสาลธิสัตถเทวามนุสสานังพุทโธภคควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทโววิชาเจรณาสมณโนสุกโตโลกาวิถุนนโนตโลบริสสะธรรมสาลาธิสัทธาเทวมโนุสนังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทโววิชาเจรณาสมณโนสุกโตโลกาวิถุนนโนตโลบริสสะธรรมสาลาธิสัทธาเทวมโนุสนังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทโววิชาเจรณาสมณโนสุกโตโลกาวิถุนนโนตโลบริสสะธรรมสาลาธิสัทธาเทวมโนุสนังพุทโธภคควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมโนสุขตโลกาวิถุนนโนตโลบริสะธรรมสาลาธิสะทาเทวมโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมโนสุขตโลกาวิถุนนโนตโลบริสะธรรมสาลาธิสะทาเทวมโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมโนสุขตโลกาวิถุนนโนตโลบริสะธรรมสาลาธิสะทาเทวมโนสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจรนาสัมโนสุกตโตโลกาวิทุนนโนโตโรบริสาธรรมะสาลธิสัตถทวัมโนสานังพุทโธภคควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจรนาสัมโนสุกตโตโลกาวิทุนนโนโตโรบริสาธรรมะสาลธิสัตถทวัมโนสานังพุทโธภคควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจรนาสัมโนสุกตโตโลกาวิทุนนโนโตโรบริสาธรรมะสาลธิสัตถทวัมโนสานังพุทโธภคควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมุทธววิชาจจรณาสัมนุนสุกโตโลกาวิทุนนโนตโลปริสัธรรมสาลธิสัตถะเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมุทธววิชาจจรณาสัมนุนสุกโตโลกาวิทุนนโนตโลปริสัธรรมสาลธิสัตถะเทวมนุสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมุทธววิชาจจรณาสัมนุนสุกโตโลกาวิทุนนโนตโลปริสัธรรมสาลธิสัตถะเทวมนุสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสภักวาลังสัมมาสัมุทโววิชาจารณาสมโนสุกตโตโลกาวิทุนนนโตตโลปริสาธรรมสาลธิสัตาเทวมนุสานังพุทโธภคควาติอิติปิโสภักวาลังสัมมาสัมุทโววิชาจารณาสมโนสุกตโตโลกาวิทุนนนโตตโลปริสาธรรมสาลธิสัตาเทวมนุสานังพุทโธภคควาติอิติปิโสภักวาลังสัมมาสัมุทโววิชาจารณาสมโนสุกตโตโลกาวิทุนนนโตตโลปริสาธรรมสาลธิสัตาเทวมนุสานังพุทโธภคควาติ

อิทิปิโสภควาลังสัมมาสมุทโววิชาเจรณาสมณโนสุกตโลกาวิทูนันโนตโลบริสัทธมาซาลาธิสัตถาเทวมโนสันังพุทโธภควาติอิทิปิโสภควาลังสัมมาสมุทโววิชาเจรณาสมณโนสุกตโลกาวิทูนันโนตโลบริสัทธมาซาลาธิสัตถาเทวมโนสันังพุทโธภควาติอิทิปิโสภควาลังสัมมาสมุทโววิชาเจรณาสมณโนสุกตโลกาวิทูนันโนตโลบริสัทธมาซาลาธิสัตถาเทวมโนสันังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณาสัมมโนสุกโตโลกาวิทุนนโนตโลบริสัทธมสาละทิสัทธาเทวมนุสนังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณาสัมมโนสุกโตโลกาวิทุนนโนตโลบริสัทธมสาละทิสัทธาเทวมนุสนังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณาสัมมโนสุกโตโลกาวิทุนนโนตโลบริสัทธมสาละทิสัทธาเทวมนุสนังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณาสัมโนสุขโตโลกาวิทุนโนโตโรบริสะธรรมสาลธิสัตาเทวมโนสนังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณาสัมโนสุขโตโลกาวิทุนโนโตโรบริสะธรรมสาลธิสัตาเทวมโนสนังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณาสัมโนสุขโตโลกาวิทุนโนโตโรบริสะธรรมสาลธิสัตาเทวมโนสนังพุทโธภควาติ อิทิปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณาสัมโนสุกโตโลกาวิทูนนโนตโลกปริสัตรมสาลติสัตถิวามโนสนังพุทโธภควาติอิทิปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณาสัมโนสุกโตโลกาวิทูนนโนตโลกปริสัตรมสาลติสัตถิวามโนสนังพุทโธภควาติอิทิปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณาสัมโนสุกโตโลกาวิทูนนโนตโลกปริสัตรมสาลติสัตถิวามโนสนังพุทโธภคควาติ อิติปิโสภักวาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมมโนสุกโตโลกาวิทูนนโนตโลปริสาธรรมสาลติสธาเทวมนุสสนังพุทโธภคควาติอิติปิโสภักวาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมมโนสุกโตโลกาวิทูนนโนตโลปริสาธรรมสาลติสธาเทวมนุสสนังพุทโธภคควาติอิติปิโสภักวาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมมโนสุกโตโลกาวิทูนนโนตโลปริสาธรรมสาลติสธาเทวมนุสสนังพุทโธภคควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมโพธวิชาเจรณาสัมโนสุขตโลกาวิทุนนโนตโลปริสะธรรมสาลาติสัทธาเทวมโนสนังพุทโธภคควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมโพธวิชาเจรณาสัมโนสุขตโลกาวิทุนนโนตโลปริสะธรรมสาลาติสัทธาเทวมโนสนังพุทโธภคควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมโพธวิชาเจรณาสัมโนสุขตโลกาวิทุนนโนตโลปริสะธรรมสาลาติสัทธาเทวมโนสนังพุทโธภคควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมมโนสุโตโลกาวิทูนัโนตโลบริสัตธรรมสาลาิสัตถทวมนุสันังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมมโนสุโตโลกาวิทูนัโนตโลบริสัตธรรมสาลาิสัตถทวมนุสันังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมมโนสุโตโลกาวิทูนัโนตโลบริสัตธรรมสาลาิสัตถทวมนุสันังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสมโตวิชาจรณะสัมมโนสุกตโตโลกาวิทูนันโนโตโลกลิสาธรรมะสาราติสตาธีวมโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสมโตวิชาจรณะสัมมโนสุกตโตโลกาวิทูนันโนโตโลกลิสาธรรมะสาราติสตาธีวมโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสมโตวิชาจรณะสัมมโนสุกตโตโลกาวิทูนันโนโตโลกลิสาธรรมะสาราติสตาธีวมโนสานังพุทโธภควาติ อิต <AND> well ิปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาเจรณญสัมโนสุขตโลกาวิทุนันโตโลปริสัทธตมัสาลิติสัตถาเทวมโนสันังพุทโภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทธวิชาเจรณญสัมโนสุขตโลกาวิทุนันโตโลปริสัทธตมัสาลิติสัตถาเทวมโนสันังพุทโภคควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมโนสุขตโลกาวิถุนนโนตโลปริสัตมัสสารติสัตถะเทวมนุสันังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมโนสุขตโลกาวิถุนนโนตโลปริสัตมัสสารติสัตถะเทวมนุสันังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมโนสุขตโลกาวิถุนนโนตโลปริสัตมัสสารติสัตถะเทวมนุสันังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทโววิชาจรณาสมโนสุขตโลกาวิทูนนโนตโลบริสัทธมสาลาติสัทธเทวมนุสนังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทโววิชาจรณาสมโนสุขตโลกาวิทูนนโนตโลบริสัทธมสาลาติสัทธเทวมนุสนังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสมุทโววิชาจรณาสมโนสุขตโลกาวิทูนนโนตโลบริสัทธมสาลาติสัทธเทวมนุสนังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสมโธวิชาเจรณาสัมมโนสุกตโตโลกาวิทูนนโนตโลบริสะธรรมสาลรติสธาทิวัมนุสนังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสมโธวิชาเจรณาสัมมโนสุกตโตโลกาวิทูนนโนตโลบริสะธรรมสาลรติสธาทิวัมนุสนังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสมโธวิชาเจรณาสัมมโนสุกตโตโลกาวิทูนนโนตโลบริสะธรรมสาลรติสธาทิวัมนุสนังพุทโธภควาติ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณาสัมมโนสุกโตโลกาวิทูนโนตโลปริสัทธรรมสาราธิสัตาเทวมโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณาสัมมโนสุกโตโลกาวิทูนโนตโลปริสัทธรรมสาราธิสัตาเทวมโนสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณาสัมมโนสุกโตโลกาวิทูนโนตโลปริสัทธรรมสาราธิสัตาเทวมโนสานังพุทโธภควาติ อิติปิโสพักวาลังสม,มาสมทุทวิชาจารน,นาสัม,มโ,นโนสุกโตโลโกาวิทุนโนโตโลปริสะธรรมสารธิสตาเทวมนนสนางพูโธพคกวา,าติจบอิทิพิโสหนึ่งร้อยแปดจบขอต่อด้วยคาถาหัวใจอิทิพิโสอาสังวิสุโลปุสาผู้ภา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 อาสังวิสุโลปุสาผู้ภะอาสังวิสุโลปุสาผู้ภาอาสังวิสุโลปาผู้ภา อาสังวิสุโลปูส้พุผะอาสังวิสุโลปูสาพาุผะอาสังวิสุโลปูสะพูผะคาถาหัวใจอิติปิโสใช้สวดภาวนาก่อนออกเดินทางดีนักแลช่วยคุ้มครองป้องกันภัยศัตรูมิกล้าทำลายและยังเป็นสเสน่ห์มหานิยมอีกด้วยขอความเป็นสิริมงคลจงบังเกิดแก่ผู้ฟังทุก,ท,กทุกท่านสาธุสาธุสาธุ